พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพูดแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่าน จากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซน วันนี้ก็ เป็นบทที่2นะครับ บทที่1ได้จบไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ ก็ขอเริ่มบทที่2ที่ชื่อว่าสมมุติบัญญัติ สิ่งทั้งหลายในโลกล้วนสมมุติบัญญัติคำพูดและภาษาล้วนเป็นสมมุติสัจจะ นี่คือ เนื้อหา นี่คือ หัวข้อหรือบทชื่อบท ที่2ชื่อว่าสมมุติบัญญัตินะครับ แล้วก็ สมมุติบัญญัติ ก็ มีข้อความต่อไปว่า สิ่งทั้งหลายในโลกล้วนสมมุติบัญญัติคำพูดและภาษาล้วนเป็นสมมุติ สัจจะ ก่อนอื่น ต้องทำความเข้าใจความหมาย ของว่าสมมุติอย่างถ่องแท้เสียก่อนว่าในทางโลกียธรรมนั้น มีความหมายว่าอย่างไรหรือหมายถึงอะไรซึ่งหากจะพิจารณาความหมายจากหนังสือพจนานุกรมราชบัณฑิต ก็ประจักษ์แจ้งด้วยความ ประจักษ์แจ้งความหมายของคำสมมุตินี้ว่ารู้สึกนึกเอาว่า หรือเป็นที่ประจักษ์แจ้ง ความหมายของคำสมมุตินี้ว่า รู้สึกเอาว่าหรือเป็นที่ยอมรับ ตกลงกันเองโดยปริยาย โดยไม่คำนึงถึงสภาพที่เป็นจริงเช่นสมมุติเทพ หมายถึงเทวดาโดยสมมุติเปรตอสุรกายยักษ์นรกสวรรค์เป็นต้น ส่วนคำศัพท์ที่มักใช้ควบคู่กับว่าสมมุติก็คือคำว่าบัญญัติหรืออาจจะใช้คำว่าสมมุติคำเดียวก็ได้สำหรับความหมายของคำว่าบัญญัตินั้นตามพจนานุกรมราชบัณฑิตให้ความหมายของคำนี้ว่าข้อความที่มีการตราหรือกำหนดขึ้นไว้เป็นข้อบังคับ เป็นหลักเกณฑ์หรือเป็นกฎหมายเช่นพระราชบัญญัติพุทธบัญญัติเป็นต้น ชาวพุทธเถรวาทกล่าวว่าสภาวธรรมหรือธรรมชาติของสรรพสิ่งและปรากฏการณ์นั้นมีสองประเภทคือ สมมุติสัจจะหรือความจริงโดยสมมุติส่วนสภาวธรรมอีกประการหนึ่งคือปรมัตถสัจจะหมายถึงความจริงสูงสุดซึ่งเป็นสภาวธรรมที่ดำรงอยู่ตามธรรมชาติเช่นนั้น ที่เรียกว่าตถาตา หากถามว่าทำไมมนุษย์จึงต้องสมมุติหรืออุปโลกสิ่งที่ตนประสบพบเห็น ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น คำตอบก็คือเนื่องจากมนุษย์จำเป็นต้องสื่อสารกันให้เข้าใจจึงต้องชื่อเรียกขานหรือต้องกำหนดความหมายหรือคุณค่าของสรรพสิ่งตามธรรมชาติ ดังเช่นมีการใช้ภาษาเรียกขานว่าคนหรือมนุษย์ และสมมุติเรียกขานต่ออีกว่าคนผู้หญิงหรือคนผู้ชายคนไทยคนจีนคนดี คนชั่วและมีการสมมุติเรียก ภาวะหนึ่งใดว่าความสุขความทุกข์บุญบาปมีไม่มีจริงเท็จเป็นต้น นี่คือคำคู่ ที่สมมุติกันขึ้นมา เช่นยาวสั้น จริงไม่จริง บุญบาปนรกสวรรค์นะครับ นอกจากนี้ยังมีการสมมุติว่าบนโลกใบนี้ ประกอบด้วยมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายและสมมุติว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายสุดคณานับ และบอกเล่ากันว่าก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตหรือก่อนที่จะมีมนุษย์อุบัติขึ้นบนโลก และจักรวาล เป็นสิ่งที่ว่างเปล่า คือไม่มีสิ่งใดเลย ส่วนนักวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่าโลกของเราดำรงอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล จึงเริ่มจากไม่มีวัตถุธาตุใดๆหมายความว่าเมื่อหลายแสนหรือประมาณ1 ล้านปีที่ผ่านมา โลกของเรามีแต่กลุ่มก๊าซ ตามธรรมสมมุติปราศจากสิ่งมีชีวิตและปราศจากสิ่งไม่มีชีวิต ก็สมมุติอีกนะครับว่าสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตเป็นต้น ทั้งสิ้น จากตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่าเมื่อโลกเย็นลง เมื่อกาลเวลานับล้านปีก็บังเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาสิ่งนั้นสมมุติเรียกว่าวัตถุธาตุหรือสิ่ง ไม่มีชีวิตและสมมุติเรียกว่าสรรพสิ่ง ตลอดถึงสมมุติเรียกลักษณะธาตุทั้งหลายบน โลกว่า มีสภาวะต่างๆเช่นธาตุหนักธาตุเบาธาตุว่างสุญญตธาตุและธาตุรู้ เป็นต้น นอกจากนี้มีการสมมุติบัญญัติเรียกสิ่งหนึ่งว่าร่างกายและจิตหรือสมมุติเรียก ว่ามนุษย์หรือ สมมุติว่ามนุษย์มีชีวิตซึ่งประกอบด้วยธาตุทั้งหลายหมายถึงธาตุตามสมมุติประกอบเป็นร่างกายและจิตคือธาตุดินน้ำไฟลมรวมเรียกว่าธาตุสี่และสมมุติเรียกสรรพสิ่งบนโลก ว่ามีทั้งรูปธรรมและนามธรรม รวมทั้งสมมุติเรียกสิ่งมีชีวิตว่าประกอบด้วยสรรพสัตว์ และมนุษย์ทั้งหลายที่สมมุติว่ามนุษย์และสัตว์โลกล้วนมีชีวิตซึ่งก็คือร่างกายและจิตใจเช่นเดียวกัน อีกทั้งมีการสมมุติว่าชีวิตคือกายและจิตของมนุษย์นั้นเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาและสังขารและวิญญาณ ทั้งนี้ ทั้งร่างกายและจิตใจหรือรูปและนามหรือขันธ์ห้านี้เองคือที่มาแห่งคำสอนสำคัญของชาวพุทธเซนและชาวพุทธเถรวาทซึ่งชาวพุทธเซนสมมุติเรียกชีวิตว่าจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ สรุปว่าพุทธศาสนาให้ความสำคัญกายและจิต ของมนุษย์ตลอดถึงให้ความสำคัญต่อร่างกายและจิตของสัตว์โลกทั้งหลายดังปรากฏชื่อสมมุติเรียกสัตว์โลกทั้งหลายว่าตถาคตา ซึ่งเป็นพระนามที่พระพุทธเจ้าเรียกแทนพระองค์เองว่าตถาคตะ หรือตถาคนไทยเรียกว่าตถาคตนั่นเอง นี่ก็แสดงให้เห็นถึงน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าที่ทรงมิได้คิดว่าพระองค์เป็นวิญญูชนหรืออภิชน ที่เหนือกว่ามนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายคือพระองค์ไม่มีมานะถือตัวถือตนหมายถึงพระองค์ไม่แสดงฐานะว่าพระองค์เป็นผู้ประเสริฐเหนือผู้อื่น การที่พระองค์ทรงใช้พระนามสมมุติว่าตถาคตะเช่นเดียวกับชื่อเรียกสามัญสัตว์ทั้งหลายก็เป็นสิ่งยืนยันว่าจิตและกายของพระพุทธเจ้ามิได้มีความแตกต่างจากสามัญสัตว์แต่ประการใดหากมีแต่ความแตกต่างก็ต่างกันตรงที่สมมุติว่าเมื่อจิตมนุษย์ยังโง่เขลาหมายถึงอวิชชาหรือจิตยังมีความหลงก็ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์โลกหรือสามัญสัตว์ ส่วนสัตว์โลกที่เรียกว่ามนุษย์หรือคนนั้นหากจิตมีปัญญาหรือวิชาคือจิตไม่โง่และไม่หลงหรือไม่มืดบอดทางปัญญาวิชา ที่เรียกว่าไม่มืดบอดทางปัญญาหรือที่เรียกกันว่าวิชาชานี่ชอช้างสองตัวนะครับ ถ้ามืดบอดเราเรียกว่าอวิชชา เรียกโพธิสัตว์ซึ่งก็คือสัตว์โลกผู้มีปัญญา หมายถึงผู้ที่รู้จักจิตของตนว่าภาวะเดิม ของจิตคือหรือพุทธภาวะคือภาวะที่จิตยังไม่ปรุงแต่ง ภาวะนี้เปรียบประดุจดังความว่างชาวพุทธเซนสมมุติเรียกภาวะนี้ว่าจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะหรือจิตหนึ่ง นอกจากนี้ผู้ที่เป็นสัตว์โลกที่มีปัญญาหรือโพธิสัตว์ ยังหมายถึงผู้ที่มีความรู้ต่อธรรมชาติหรือเข้าใจภาวะธรรมของรูปและนามหรือกายและจิตอย่างไม่ลังเลสงสัย ว่าสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายล้วนแต่เป็นสภาวะแห่งความเป็นศูนย์ซึ่งมนุษย์และสรรพสัตว์มีชีวิตล้วนมีสัจธรรมที่เป็นสภาวะเดียวกัน คือทุกชีวิตเป็นศูนย์โดยสภาวะ หมายถึงธรรมชาติเดิมของชีวิตหรือจิตเดิมแท้นั้นล้วนมีสภาวะแห่งความว่างจากสภาวะใดๆ ผู้เห็นสภาวะเดิมของชีวิตหรือจิตว่าเป็นสุญญตาและอนัตตาสมมุติเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ตรัสรู้หรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หรือเรียกว่าพระพุทธเจ้าหรือองค์พุทธะ หมายถึงพระโพธิสัตว์ผู้มีโพธิปัญญา โพธิญาณหรือเป็นผู้มีปัญญาญาณอย่างรู้ต่อสภาวธรรมแห่งชีวิต แห่งธรรมชาติ ต่อธรรมชาติแห่งชีวิตเกี่ยวกับสภาวธรรมของกายและจิตนั้นชาวพุทธเถรวาทอธิบายหรือให้ความเห็นอีก ด้านหนึ่งว่าคือสภาวธรรมที่ว่างจากความหมายแห่ง ความกายและจิต หรือว่างจากชื่อหรือนามที่เรียกว่ากายและจิตเพียงแต่สมมุติว่ากายและจิตหรือสมมุติว่าคือรูปและนามหรืออุปหรือธาตุและขันธ์เพื่อ เป็นสื่อความหมายต่อกันเท่านั้น ส่วนชาวพุทธเซนกล่าวว่าสภาวธรรมของกายและจิตนั้นมีสภาวะหรือศูนย์ เป็นศูนย์หรือว่างโดยสภาวะและสมมุติเรียกภาวะนี้ว่าจิตหนึ่งหรือพุทธภาวะ เพื่อสื่อความหมายกันเท่านั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นจิตหนึ่งหรือพุทธภาวะแต่ประการใด กล่าวไว้ ควรกล่าวไว้ด้วยว่าคำสัตย์ของพระพุทธเจ้าที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนั้น ชาวพุทธเถรวาทกล่าวว่านอกจากเป็นการยืนยันว่าผู้ใดรู้ธรรมหรือเห็นธรรม ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักหรือเห็นพระพุทธเจ้าแล้วยังมีความหมายว่าจิตของพระพุทธเจ้าก็มีพุทธภาวะเช่นเดียวกับจิตของสรรพสัตว์และมนุษย์โดยทั่วไปนั่นเอง ความหมายว่าจิตของพระองค์กับจิตของสัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลายมีปัญญาญาณทัดเทียมกัน เพียงแต่จิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายถูกอวิชชาหรือความไม่รู้บดบังปัญญา ญาณไว้ มิให้ประจักษ์แจ้งต่อจิตพุทธะหรือพุทธภาวะ คือสภาวะที่จิตเข้าสู่ภาวะที่ไร้ภาวะหรือภาวะที่จิตปราศจากความคิดปรุงแต่ง เอาละครับ ก็ขอ อ่าน จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับเรื่องราว เนื้อหาสาระของบทที่2ที่ชื่อว่าสมมุติบัญญัติสิ่งทั้งหลายในโลกล้วนแต่สมมุติบัญญัติคำพูดและภาษาล้วนเป็นสมมุติสัจจะนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะได้มาต่ออีก5หน้านะวันนี้ก็ มาถึงตรงนี้ก็ได้5หน้ากระดาษพอดีนะครับของหนังสือ Pocket Book เพราะฉะนั้นก็ขอ จบ นะครับ เสียงอ่าน ในบทที่2นะครับของหนังสือรหัสลับ บรรลุธรรมแบบเซนซึ่งรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับเป็นหนังสือที่จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ ก้าวแรกนะครับในเครือแอโรมัลติมีเดีย นะครับจำหน่ายโดยอมรินทร์บุ๊กเซ็นเตอร์จำกัดนะครับ ซึ่งอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์เป็นผู้เรียบเรียง ตีพิมพ์เผยแพร่ในปี 2559 นี่ 2064 ก็ประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะยุติก็ขอ เรียนเหมือนเดิมว่าท่านที่อ่านและฟังผมอ่านแล้วหรือ ท่านที่อ่านจากหนังสือนิพพานหนังสือรหัสลับ มาก่อนแล้วหากเกิดความสงสัยไม่เข้าใจหรือต้องการที่จะแสดงทัศนะความคิดเห็นเมื่อท่านได้ฟังหรือแล้ว ต่อสิ่งที่ผม อาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณได้อ่านและ ในหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับขอให้ติดต่อสอบถามหรือสนทนาธรรม ทางโทรศัพท์กับผมที่หมายเลข 089 126 0689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในวันครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ